สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องนะครับ เป็นตัว Lenovo ThinkPad นะครับ T440s นะครับ อาการที่มานะครับก็จะเป็น รถแม่ อาการที่มาก็จะเป็นอาการเปิดติดนะครับ หน้าจอมืดแล้วก็ มีอาการร้องนะครับ4บีบนะครับ ร้อง4ทีนะครับ แต่ว่าหน้าจอไม่แสดงผลแล้วก็ โลโก้รูป Lenovo ก็ไม่ขึ้นนะครับ นี้ผมก็เลยเอา โค้ดไปลอง search ดูนะครับ ก็จะเกี่ยวกับระบบชุดไฟแรมนะครับ ที่มันมีปัญหานะครับ ชุดไฟแรมมีปัญหาทำให้ตัว CPU กับแรมเนี่ยทำงานคู่กันไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอที่มันมืดเนี่ย มันก็เกิดจากตัวหน้าจอมันเสื่อม
โอเคได้ครับขอบคุณครับ
นะครับ หน้าจอมันเสื่อมด้วยนะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนหน้าจอมือ2ไปด้วยนะครับ แล้วก็ทำการซ่อมในส่วนของตัวชุดระบบชุดไฟแรมด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถกลับมาสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับนี่ นะครับ ตอนนี้เครื่องสามารถใช้งานได้เลยนะ นี่เข้าใช้งานตัว Windows เดิมได้นะครับ แล้วก็ใช้ทำงานได้นะครับ ตัวแรมก็จะมีทั้งหมด8กิกด้วยกันนะครับ โอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีเครื่องรุ่นนี้นะครับ มาในอาการประมาณนี้นะครับ มีอาการร้องแรมนะครับ มีอาการจอไม่ติดนะครับ สามารถทักสอบถามกับทางร้าน Smile IT Service ได้นะครับ ทางร้านมีทั้งหมด 10 สาขาด้วยกันนะครับ สามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่และสดครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ